องเราจะเห็นเลยเป็นผดเล็กๆๆขึ้นมา เกาะรอบๆเนี่ยสีขาวๆ จุดขาวๆเนี่ยมันจะผุดๆออกมาเนี่ยครับ องค์นี้ดูง่ายดูชัดดูแท้ง่ายเลยนะครับ ดูสบายๆครับศิลาธิคุณนะครับ เป็นเหมือนผลึกหินอ่อนนั่นแหละ ดูอีกข้างครับ ก็เป็นมวลสารแล้วก็เห็นไหมครับแคลไซต์สีขาวๆนั่นแหละขึ้นมาเป็นผดเล็กๆๆเนี่ยฮะ จากจุดศูนย์กลางแล้วมันกระจายออกมาข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นผลเล็กๆเลย นี่ก็เหล็กไหลเหมือนกันสีดำนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กด Subscribe ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากเลยก็ นี่ก็เห็นผงวิเศษอีกแล้วนะครับน่า สวยงามครับ โอ้ชัดเจน เนี่ยมีแคลไซต์เนี่ยขึ้นมา ตรงนี้แหละครับจุดนี้แหละ ที่จะเป็นข้อมูลเสริมว่าเป็นพระสมเด็จแท้นะครับเนี่ย ดูอีกข้างครับ อ๋อเศษพระกำแพงซุ้มกอ ก้อนขาวก็ผงวิเศษนะครับไอ้นั่นเป็นศิลาธิคุณนะครับเป็นผลึก นี่ผงวิเศษ สวยงามมากครับ ครับพระสมเด็จแต่ละองค์ก็มี character เป็นของส่วน ตัวแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับองค์นี้ก็สวยเรียบง่ายแต่เก๋ๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ Subscribe กดไลค์นะครับ ขอให้เพื่อนๆปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรง มีมันนี่ใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ